แดงอาทีศักดิ์นะครับ สนุก
ดูให้จบนะครับ
ถอยรถเก่าๆมาได้คันนึงนะ
ครับ
<laughs> แสนกว่า
แล้วก็บรรยากาศอย่างนี้มงคลพลิกลาภจัดที่แสงสว่างนะครับบ้านของท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านกลางของเรานะครับก็ไปให้กำลังใจทีมงานของเรากรรมการชุดนี้นะครับพร้อมกับเวทีโฆษกนะครับเราไปรับใช้พี่น้องสันป่าตองวันที่ 11 ก็คู่มวยใช้ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นบัวขาวต่อรงศรีกลเจอกับสอนรามชายใหญ่ยิมกุมารดอยสอปัญโยกิจต่อยแบบมีเดิมพันกับไม้สิทธุต้อย ตาต้าชายใหญ่ยิมกับใต้จันสอปัญโยกิจลิกในสิทธุต้อยต่อยแบบมีเดิมพันกับหลักชัยสิทธิ ธนงศักดิ์แล้วก็มีเสกสรรปอผุยบุญพืชกับวิคิวซังวอมาละกอแสงเพชรต่อโรงศรีกุลต่อยแบบมีเดิมพันกับกุหลาบดำเพชรบ้านสวนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องบรรดาแฟนมวยเซียนมวย ชาวสันป่าตองครับตอนนี้มงคลพริกลาบโปรโมเตอร์เปิดแล้วนะครับมงคลลาบผมที่บ้านใหม่สามหลังหมู่8ตำบลบ้านกลางลาบซ่าย่างลู่ตลอดทั้งวัน
วันที่ 9นี่วันที่9นี่ลดกี่เปอร์เซ็นต์หาที่ถามขึ้นมา
นะครับ วันที่ 9นะครับ
ลดกี่เปอร์เซ็นต์ ไปกินอ่ะ
วันที่9ที่ บ้านใหม่สามหลังนะครับก็ไปให้กำลังใจนะครับ มงคลลาภผมก็เดี๋ยววันที่11ไม่แน่ครับผมอาจจะมาสันป่าตองเช้าหน่อยอาจจะแวะมาก็ได้นะครับวันที่11 <laughs> มงคลพลิกลาภอยู่แล้วแล้วก็เวลามงคลพลิกลาภจากพี่น้อง มงคลพลิกลาภก็จะให้ผมหนุ่มนพชัยเนี่ยครับมาบรรยายมวยทุกครั้งเลยครับ ไม่ว่านั้นนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับถือว่าเราร่วมด้วยช่วยกันคือสุพจน์กันทาครับ หัวหน้าชื่อดังไม่มีใครไม่รู้จักในขณะที่น้ำเงินว่าไม่ธรรมดาครับ
ทุกงาน
ครับคุณเจริญกันท่าครับ ดูเลยครับ ใบเฟิร์น
ได้หนากว่าแต่เตี้ยกว่านิดนึง
ก็พี่น้องสันป่าตองรู้จักกันเป็นอย่างดี
แต่ทาง
พูด
น้องเบนนี่สูงลอยกว่านิดนึง
ครับก็พูดถึงมวยหญิงของสุพจน์กันทาเดี๋ยวนี้ก็มีอีกคนหนึ่งนะครับโอ้โห มาแรงมากๆนะครับ น้องนิว ปอปุ๋ยบุญพืชวันก่อนไปต่อยที่อำเภอพร้าวนี่ล็อกถล่มครับต่อยกับน้องขวัญต่อเกียรติประนอม ขึ้นไปนี่เป็นรอง 3-1 นะครับ ไปไปมามาก็อีโอตีเข่าน้องขวัญเอาชนะน้องขวัญไปท่านต่อสะอื้นนะครับที่อำเภอพร้าว น่าจับตาดูครับน้องนิว เมื่อก่อนนี้สุพจน์กันทาเคยสร้างนักมวยหญิง เป็นสาวสวยระดับนางงามครับชื่อว่าน้องนุ่นศิษย์หลวงพ่อเพชรนะครับเมื่อสักประมาณ 5-6 ปีก่อนนะครับ ตอนนั้นดังมากๆน้องนุ่น แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุนะครับไป ต่อยครั้งสุดท้าย แขนเดาะแพ้สนามเลยให้พักงาน3 เดือนแล้วก็ต้องหยุดมวยไปโดยปริยาย นะครับน้องนุ่นศิษย์หลวงพ่อเพชร
ทำได้ทำนะครับเป็นมวยชิงคู่ ชิงแชมป์นะครับนะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีพิธีการประกาศคะแนนนะครับ
ก็มีคะแนนให้ทุกยกเลยครับ
ครับ พี่น้องสันป่าตองอยากจะให้มงคลพลิกลาภประกบคู่มวยติดต่อได้นะครับที่บ้านใหม่สามหลังนะพี่น้องนะบ้านมงคลพลิกลาภนะครับ บ้านร้องนะครับ อยู่ที่บ้านร้องแล้วก็ มงคลลาภผมไปเปิดร้านอยู่ที่บ้านใหม่สามหลังนะครับ
แยกเลยแยกตัวเลย
ก็ยังไงก็ถ้าติดต่อมวยก็ไปได้เลยครับ พูดจาภาษามวยต้องการมวยเกรดไหนระดับไหนนะครับอยู่ที่งบประมาณถือว่า ท่านให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ ท่านปลัดอาวุโสนี่
ยกนี้ยกที่สอง
ท่านมงคลพลิกลาภจัดที่ไหนท่านก็ไปให้กำลังใจตลอดนะครับ ถือว่า ท่านให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ ก็ดีใจครับพี่น้องชาวสันป่าตองนะครับเดี๋ยวนี้วงการมวยสันป่าตองคึกคัก โดยเฉพาะค่ายมวยโอ้โหเยอะนะครับสันป่าตองนี่ มาแรงมากๆเดี๋ยวนี้ก็สิงห์ธนงศักดิ์นะครับสอปัญโยกิจนี่ แล้วก็ค่ายชื่อดังก็ปอปุ๋ยบุญพืชเนี่ยครับ ในอดีตนี่มีสอนนพคุณเนี่ยครับโด่งดัง
ดูแล้วครับดูเข่าใน ให้ชัดเจนกว่ากันครับคู่นี้ เอาอาชีพเลยนะครับน้องเบนนี่ โอ้ย ดูว่าใบเฟิร์นจะต้านอยู่หรือเปล่า
ยก2นะครับก็เราให้คะแนนเป็นยกครับมวยป้องกันแชมป์ ต่อยกันครบ5ยกเราก็จะมีการประกาศคะแนนบนเวทีครับ
ใกล้ๆครับใกล้ๆอย่าคิดมาก
โอ้โหดูครับเอาละครับเอาคืนครับใบเฟิร์นน้องเบนสิตาฝากนะครับน้ำเงิน มวยจากหนองหอยครับ เชียงใหม่ครับ ใบเฟิร์นนี่สันป่าตองโอ้โหแข้งขวาครับเมนนี้ เด้งตี หน้าตานี้สวยนะครับ ดูกำลังครับ โอ้ยซ้ายครับใบเฟิร์น ต่อยมา แข้งขวาครับเอาคืน หมดยกที่2ครับ
บอกไปนะครับมวยคู่ละ2 นาทีพัก2นะครับคือคุณมงคลพิราไม่ส่งโอ้ เนาะ ยกต่อไปยกที่3ครับของมวยคู่ป้องกันแชมป์ ใบเฟิร์นปอปุ๋ยบุญพืชครับแชมป์อยู่ ผู้ท้าชิงคือน้องเบนศิษย์ดาบาทครับ น้องเบนเตะซ้ายทีบขวาอีกทีนึงเกี่ยวเข่าขวา โอ้ยใบเฟิร์นพยายามเข้าไป ตีล็อกเอาตีวงในครับพยายามเล่นเข่าวงในแล้วครับใบเฟิร์น ดูที่ว่าจะสู้เข่าอาชีพแบบน้องเบนได้หรือเปล่าครับดู พยายามเดินจี้เข้าหาแล้วครับใบเฟิร์น โอ้ย ซ้ายตรงนี้ เผลอไม่ได้เลยครับนะทางน้องเบน ใบเฟิร์นพยายามคุกวงในครับเอาแบบไหน ดูเขาขึ้นมากันไว้เลยครับน้องเบน เล่นเอาใบเฟิร์นลำบากแล้วครับ ซ้ายนำก่อนเลยครับทีบขวาอีกทีนึง เดี๋ยวได้เข้าซ้ายขวา อาวุธอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ยิกเย็กยิกเอาดู นะครับตีแล้วกันเลยครับนะ น้องเบนใบเฟิร์นก็ บทขยี้วงในตีที่เข่าขวาครับลำตัว เอาเลยครับนะ โอ้ยซ้ายนี่ ดูครับวงใน น้องเบนพยายามตีด้วยเข่าซ้ายจากขวาตีเข่าขวาใบเฟิร์นตีด้วยเข่าซ้าย ตีด้วยเข่าขวาครับใบเฟิร์น เป็น เบี่ยงมาตีด้วยเข่าซ้ายทีนึง นี่นะครับ ต้องขยันนะครับนะ
เชิญท่านประยูรสิริตันท่านรองนายกคาดเข็มขัดนะครับแล้วก็เรียนเชิญท่านพ่อกำนันวิสารดินจ้อยมอบรางวัล 11,000 ให้กับผู้ชนะนะครับฉะนั้นท่านรองประยูรกับ พ่อกำนันวิสารดินจ้อยก็อยู่ในความพร้อมนะครับ อยู่ในความพร้อมเลย ต่อยเสร็จเราจะมีการประกาศคะแนนบนเวทีนะครับมวยคู่นี้ มวยป้องกันแชมป์แล้วก็ 11,000 กองเชียร์ครับ พอๆกันเลยครับมวยคู่นี้ ยก 4นะครับ มวยหญิงนี่ต่อยแค่2 นาทีนะครับพี่น้อง หมดยกที่ 4ครับ ก็เดี๋ยวผมจะได้นะครับมีคู่มวย ได้ข่าวว่ามีสราวุธสภูมิรินทร์นะครับ มีน้องโอสภูมิรินทร์2 นาทีสุดท้ายครับ เชิญเลยครับพ่อกำนันเลยครับ
ก็สำหรับมวยคู่ต่อไป